สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มหลังเกมกันแบบหม่นๆเนาะเพราะว่าทางปารีสของเราเนี่ยนะครับก็บุกไปแพ้น็องต์นะครับที่3-1นะครับก็น็องต์ไม่ได้น่ารักแบบน้องแล้วนะครับวันนี้น็องต์มาดุเหลือเกินถ้าผมต้องพูดชื่อน็องต์อีกสักครั้งหนึ่งนี่ผมจะร้องไห้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ line up กันสักหน่อยนะครับ line up ในวันนี้นะครับทางโปเชติโน่เนี่ยใช้ในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะก็มาในระบบ 4-3-3 ข้างหลังนะครับก็จะมีเคเลอร์ซึ่งเล่นเป็นแบ็คขวานะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนก็จะมีมาควินยอสกับคิมเมมเพ่นะครับส่วนทางแบ็กซ้ายเนี่ยก็จะเป็นควนเบอร์นาร์ดนะครับส่วน3กองกลางของเราก็จะมีสุดยอดกองกลางนะครับก็ไวนาดุมกานาเกแล้วก็กองกลางธรรมดาอย่างเวรติเนาะส่วน3กองหน้านะครับก็จะมีเมสซี่เอ็มบัปเป้เนย์มาร์ก็วันนี้เนี่ยเมสซี่ก็ได้รับตำแหน่งในทางปีกขวานะครับส่วนเนย์มาร์เนี่ยรับตำแหน่งทางปีกซ้ายนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเป้านะครับซึ่งจริงๆทั้ง3คนเนี่ยก็จะ rotation สลับกันเล่นตำแหน่งของใครของมันอะไรเงี้ยนะเอาจริงแต่ส่วนใหญ่เมสซี่เนี่ยก็จะไปยืนทางปีกขวานะแต่ประเด็นคือเมสซี่เขาจะเยื้องหุบตัวเองเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับมันก็ดีแหละแล้วก็เอ็มบัปเป้ก็จะวิ่งขึ้นไปเล่นทางปีกขวาเพื่อใช้ความเร็วแทนอะไรประมาณนี้นะส่วนทางน็องส์นะครับก็ใช้ในระบบรูปแบบ 5-3-2 ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับให้ระวังไอ้คนชื่อบราสกับมัวนี่ซึ่งทั้ง2คนก็ยิงประตูได้จริงๆนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็เมอร์ลินเนาะที่ทำประตูได้แล้วก็ผู้รักษาประตูของเขานี่แม่งยอมรับเลยว่าแม่งดีจริงวันนี้นะครับก็คือลาฟอนเนาะวันนี้รูปเกมของเรานะครับก็แพ้รูปเกมก็คือการโดนสวนกลับเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราแบบเสียไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมปารีสนะครับเรามาเสียประตูแรกเลยครับในนาทีที่4นะครับก็มัวนี่เป็นคนยิงประตูไปจังหวะนั้นเนี่ยต้องเป็นความรับผิดชอบของทางมาควินยอสด้วยเหมือนกันเพราะว่ามาควินยอสเนี่ยวิ่งประกบตัวมัวนี่มานะครับแต่ว่าจังหวะนั้นอยู่ๆก็โดนวิ่งแซงเข้าไปแล้วก็ยิงประตูเข้าไปเฉยๆนะครับเอาจริงๆนาวาสลูกนั้นก็ควรจะเซฟได้นะครับส่วนลูกที่2เนี่ยก็เจอเควนตินลูเมอร์ลินนะครับยิงประตูได้ในนาทีที่16เนาะต่อไปนะครับเราก็มาเสียจุดโทษในจังหวะที่ไวนาดุมนะครับอยู่ๆก็อยากบินนะครับก็เลยกางแขนก็ไม่เป็นไรนะครับไวนาดุมเขาต่อให้เนาะเขาก็กางแขนแล้วก็บอลก็ไปโดนแขนเขาผู้ตัดสินเนี่ยก็วิ่งไปดู VAR นะครับผมก็เพิ่งรู้ได้ว่าเอ้ยเกมนี้มี VAR ด้วยเว้ยทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนปารีสโดนอะไรหนักๆโดนกระแทกเลยไม่มีพูดถึงครับกรรมการ <laughs> ก็วิ่งไปดู VAR นะครับแล้วก็กลับมาให้จุดโทษนะครับแล้วก็บลาสนะครับยิงเข้าประตูไปในนาทีที่45เนาะความจริงก็เป็นช่วงเวลาทดเวลาหลังจากนั้นก็จบเกมนะครับหลังจากนั้นเริ่มเกมมาได้เพียงแค่2นาทีนะครับทางเลโอเนลเมสซี่เนี่ยได้ส่งบอลไปทางเนย์มาร์แล้วเนย์มาร์ก็จะยิงหลอกยิงนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปเป็นประตูนะครับก็ตรงนี้สวยมากแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเมสซี่ได้เพิ่มแอสซิสต์ตัวเองในสถิติด้วยนะครับก็เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนอื่นที่แบบว่าเขาหาข้อด่าเมสซี่เนี่ยพอมาเห็นเนี่ยเขาจะเอ้ยเมสซี่แอสซิสต์ป่ะอย่างน้อยมันก็แอสซิสต์ไม่ด่ามันดีกว่าอะไรอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับแล้วต่อไปนะครับในนาที ที่ 47 ถึง 92 ก็มันมากครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแพ้ไปที่3-1เนาะแล้วก็ขอชื่นชมอีกบุคคลหนึ่งนะที่มีส่วนกับเกมนี้มากๆเลยก็คือมิคาเอลเลซาสนะครับก็เป็นกรรมการนะครับหลายคนน่าจะเห็นหลายจังหวะนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเลซาสมันทำแบบนั้นวะทำไมเลซาสถึงไม่เป่าวะอะไรเงี้ยทำไมรู้สึกเหมือนเลซาสแม่งเป่าเข้าข้างน้องบ่อยๆอันนี้คือผมก็มองว่ามันก็นะมันก็อาจจะไม่ได้เข้าข้างหรอกมันอาจจะเป็นแค่ช่วงที่เป่าแล้วมันดูเหมือนเข้าข้างเฉยๆอะไรเงี้ยนะแต่ผมไปดูประวัติมานะฮะก็เขาเป่าให้ปารีสเนี่ย3ครั้งนะครับก็ชนะไปที่2แล้วก็มาแพ้1ก็คือนัดนี้ส่วนเป่าให้ทางน็องต์ไป2ครั้งนะครับฤดูกาลนี้ก็ชนะทั้งคู่นะชนะแบบ 4-1 กับ 3-1 อ่ะก็แปลกๆเหมือนกันครับแต่ก็อย่าไปอะไรมากเลยกับกรรมการนะครับคือมันอยู่ที่นักเตะเราด้วยนักเตะเราก็โบเหลือเกินนะครับพอโดนสวนกลับนี่คือเงียบกริบนะครับในวันนี้ผมมาขอพูดถึงเลโอเนลเมสซี่กันซะหน่อยนะครับเลโอเนลเมสซี่วันนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือได้รับตำแหน่งปีกขวาเนาะแต่แกก็จะหุบเข้ามาเล่นตรงกลางสนามนะครับก็มีสัมผัสบอลอยู่ที่90 ครั้งเนาะแล้วก็มี1แอสซิสต์ด้วยแล้วก็โอ้โหสร้างโอกาสทองอะไรนู่นนี่นั่นเมสซี่คือดีมากนะครับแล้วก็เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ได้4ครั้งเลยนะวันนี้ผ่านหมดนะครับวันนี้เมสซี่ถือว่าเล่นดีเลยแต่ว่าวันนี้ทางเนย์มาร์ก็ต้องยอมรับกันหน่อยนะครับต่อให้ไอ้ที่เนย์มาร์พลาดจุดโทษผมลืมพูดเรื่องจุดโทษเนย์มาร์พลาดจุดโทษเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่เพราะว่ายังไงดีลาฟอนมันของเข้านะครับเหมือนนัดที่เมสซี่ยิงไม่เข้าแหละแม่งเหมือนกันเลยนะครับเนย์มาร์ก็เน้นเล่นทางแต่วันนี้เนย์มาร์ก็น่าตำหนินิดนึงตรงที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับเมสซี่ก็มีจังหวะได้ยิงนะครับแต่ก็ได้ยิงอยู่แค่3ครั้งเนาะแต่ว่าจังหวะแต่ละจังหวะก็ ยากนิดนึงนะครับแต่วันนี้ต้อง นะครับอย่างน้อยเราก็มี1ประตูนะครับให้เราได้พูดถึงก็คือ1แอสซิสต์ของเลโอเนลเมสซี่กับ1ลูกยิงของเนย์มาร์นะครับอย่างน้อยก็3ประสานวันนี้ก็ถือว่าเล่นได้โอเคนะครับเมสซี่ก็โอ้โหวันนี้ชิงบอลตรงกลางสนามดีมากนะครับแต่ นะครับเราจะมาชื่นชมอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีคนตำหนิซะหน่อยนะครับจะหาว่าผมหาแพะรับบาปก็ได้นะครับโอเคเรามาดูรูปนี้กันซะหน่อย รูปนี้ครับเพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ยว่ามีอะไรนะครับสิ่งที่ผมจะ mark ชื่อเนี่ยก็คือให้คนเห็นนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็ผมจะ mark ไว้ที่6คนเนาะเพื่อนเห็นไหมครับชื่อสีแดงนะครับก็คือกองกลางนะครับส่วนไวรัติเนี่ยก็เป็นกองกลางแหละแต่ผมไม่ใส่สีแดงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปเดากันเองนะครับเนย์มาร์นะครับก็ยืนในตำแหน่งปีกซ้ายเมสซี่ก็หุบเข้าไปเล่นตรงกลางนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็มายืนทางปีกขวานะครับเพื่อที่จะใช้ความเร็วของเอ็มบัปเป้เนี่ยไปทำประตูนะครับทีนี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับตอนนี้บอลอยู่กับเท้าไวนาดุมนะครับไวนาดุมนะครับเตรียมที่จะส่งไปทางกานาเกนะครับเพื่อนๆคิดว่าจังหวะต่อไปเป็นไงฮะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยกองกลางมันก็คงส่งหาไวรัติแล้วไวรัติก็ส่งหาเนย์มาร์เนย์มาร์ส่งหาเมสซี่แล้วเมสซี่ส่งให้เอ็มบัปเป้เนี่ยนี่คือภาพในหัวที่คนส่วนใหญ่น่าจะคิดกันได้นะครับแต่ไวนาดุมนะฮะเขามีจินตนาการที่เหลือล้ำกว่าสิ่งที่เราคิดกันแน่นอนนะครับไปดูภาพต่อไปครับหลังจากที่ไวนาดุมส่งบอลให้กานาเกนะครับไวนาดุมวิ่งขึ้นมาครับวิ่งขึ้นมาแทนตำแหน่งเลโอเนลเมสซี่นะฮะแล้วให้เลโอเนลเมสซี่วิ่งลงไปรับบอลนี่ครับ genius นี่คือคนที่200 IQ นี่คือบุคคลที่คุณไม่ควรมองข้ามนะครับเป็นสุดยอดนักเตะของปีนี้เลยนะครับกานาเกนะครับพอได้บอลนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงต่อฮะเฮ้ยกานาเกจะส่งยาวให้ไวดุมวิ่งเข้าไปทำประตูหรือเปล่าหรือกานาเกจะส่งให้เมสซี่แล้วเมสซี่ส่งชิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูดีนะครับอ้าวเฮ้ยทำไมกานาเกขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทำไมบอลไปอยู่ตรงนู้นนะครับก็เป็นจังหวะที่กานาเกก็พอส่งบอลไปหาทางเนย์มาร์ใช่ไหมครับเนย์มาร์กำลังจะเปิดนี่แหละเมสซี่ก็ต้องล้วงลงไปต่ำแล้วนะเพื่อนสังเกตไหมฮะมันดูยังยืนอยู่ที่เดิมนะครับเอ็มบัปเป้ก็ยืนอยู่นะครับตรงนี้นะที่ผมขึ้นชื่อไว้ทีนี้เมสซี่ก็ลงมาแล้วไงต่อครับไวนาดุมกานาเกครับขึ้นไปยืนแทนตำแหน่งใครเอ่ยเนย์มาร์กับเมสซี่ครับไปดูรูปต่อไปจะชัดเจนมากขึ้นครับเรียบร้อยครับตอนนี้เนย์มาร์กับเมสซี่ก็มาเล่นเป็นกองกลางเรียบร้อยนะครับส่วนกานาเกกับไวนาดุมก็เป็นกองหน้าไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะจะไม่ให้ผมพูดถึงเขาสองคนนี้ได้อย่างไรนะครับเขาเป็นบุคคลคุณภาพขนาดนี้ <laughs> ปวดหัว ปวดหัวจริงๆนะครับจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เนย์มาร์เปิดเพื่อนๆลองนึกภาพอย่างนี้ฮะเนย์มาร์สมมติมีกองหลังหรือกองกลางเขาสักคนเนี่ยวิ่งมาแบบสกัดบอลติดปุ๊บหลุดไปทางกองหน้าเนี่ยคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกานาเกกับไวนาดุมจะวิ่งขึ้นมาสกัดทันไหมไม่ทันฮะทำไงครับไวรัติต้องวิ่งลงมาหรือเคเลอร์กับ เบอร์นาร์ดจะวิ่งมาทันไหมเพื่อนๆสังเกตมันจะมีอยู่ตรงมุมๆนะครับสองคนนี้จะวิ่งเข้ามาทันไหมคิมเพ่กับมาควินยอสจะวิ่งมาสกัดทันไหมนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่ากานาเกและไวนาดุมเขาไปยืนในตำแหน่งนั้นเพื่ออะไรมันเป็นอย่างนี้ทุกแมตช์ครับทุกคน อันนี้ขนาดอยู่ตรงกลางสนามนะ ถ้าผมแบบ ผมไม่ได้ถ่ายมา มันมีจังหวะหลายจังหวะมากที่เข้าไปในกรอบเขตโทษกานาเกกับไวนาดุม ผมงงมากวันนี้กานาเกเกิดอะไรขึ้น ปกติแกจะยืนอยู่นอกแบบเน้นรับมากกว่านี้ แต่วันนี้แกเน้นบุก อันนี้เราต้องมาถกเถียงกันแล้วครับว่ามันเป็นแผนของมาริซิโอ ปอเชติโนโค้ช200 IQ หรือนักเตะพรสวรรค์อย่างไวนาดุมและกานาเก แปลกเหมือนกันครับวันนี้อยู่ๆกานาเกก็กลายมาเป็นเอเรล่าร่าง2อ่ะงงเหมือนกันนะครับเนี่ยจะไม่ให้ผมว่าไวนาดุมได้ไงวะจะไม่ให้ผมพูดถึงไวนาดุมได้ไงบางคนก็มาบอกเนี่ยผมไม่เอาแต่โทษนักเตะนี่ไงดูดิเนี่ยต้องให้ขึ้นรูปใช่ไหมถึงจะเชื่อ มันเป็นอย่างนี้นะครับหลายจังหวะนะครับเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามองในแง่ดีถ้าสมมติบอลมาหาเมสซี่เมสซี่ส่งหาไวนาดุมไวนาดุมอาจจะชิ่งกลับให้เมสซี่วิ่งขึ้นไปทำประตูเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมเพื่อนๆเคยเห็นไหมฉากเนี้ยจังหวะเนี้ยเพื่อนๆเคยเห็นไหมไม่มีทางฮะถ้าสมมติเมสซี่ส่งให้ไวนาดุมหรือกานาเกกานาเกจะส่งให้ไวนาดุมนะครับไวนาดุมก็จะวิ่งหลุดเข้าไปนะครับแล้วก็โดนกองหลังเขาสกัดทำประตูไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเราวะทำไมทีมเราถึงต้องมามีกองกลางแบบที่อยากกระสันอยากจะยิงประตูขนาดนี้วะ มันเป็นอะไรวะดูเฮรัตินะครับคนที่เล่นดีมากๆอ่ะเขายังไม่กระสันที่จะขึ้นไปทำประตูเลยเขาเห็นไหมเขามายืนรอรับบอลจากเนย์มาร์แล้วใครรอรับบอลจากเมสซี่ผมถามหน่อยใครรอรับบอลจากเมสซี่ใครรอซ้อนเมสซี่ไม่มีนะครับทีมเรานะครับหรือจะบอกว่าเคเลอร์ไงพี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้โอ้โห มาเรียกรอซ้อนเหรอจังหวะนั้นน่ะถ้าสมมติไอเนี่ยไอกองหลังที่มันวิ่งเข้าอยู่กับเมสซี่เนี่ยมันวิ่งเข้ามาสกัดตรงเมสซี่ทำไงเรียบร้อยฮะนี่คือสิ่งที่ผมต้องพูดถึงไวนาดุมและกานาเกเอาจริงก่อนหน้านี้ก็คือไวนาดุมและเอเรล่าถูกไหมแต่ปัจจุบันเนี้ยแม่งก็จะมีคนมาเป็นตัวตายตัวแทนของเอเรล่าเสมอไม่รู้ทำไมนะก่อนหน้านู้นก็มีซิมมองที่มาเป็นตัวตายตัวแทนไวนาดุมงงจริงๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือพอสแม่ง มันเป็นแผนของพอสเหรอนี่คือสิ่งที่ผมจะบ่นนะครับทั้งเกมเนี่ยผมไม่มีอะไรจะบ่นคนอื่นมากมายนะขอบ่นที่ไวนาดุมกับกานาเกที่มันเป็นอย่างนี้บางทีมันอาจจะมีประตูเกิดขึ้นก็ได้ถ้า2คนนี้ไม่ทำแบบนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคือมันไม่เกิดประตูแหละแต่การที่มายืนตำแหน่งแบบนี้ทุกคนคิดว่ามันใช่ไหมอย่างที่ผมบอกฮะถ้าเจอแบบสกัดสกิดสักนึงบอลเปลี่ยนทางไปเข้าทางฝั่งเขาอย่างเงี้ยทำไงฮะไม่ไป 8-1 เลยเหรอนัดนี้ถ้าจะมาเล่นกันขนาดนี้นะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะบางทีก็อาจจะมีการบ่นเยอะไปหน่อยนะครับขอบคุณแฟนคลับจากทางสปป.ลาวด้วยนะครับมาเม้นตลอดเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับใครอยาก donate ก็ donate ได้นะครับผมเนี่ยเป็นเบอร์ True Money นะครับ True Money Wallet ก็ donate ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ